วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เมาท์หลังเลน
พูดได้จริงเหรอ
ถ้ารู้ว่าจะต้องมีฉากขึ้นชกมวยในละครบอดี้การ์ดหมอลำก่อนถ่ายทำหนุ่มแซ็ค ชุมแพก็เลยขยันซ้อมออกหมัดปล่อยเข่าเพราะชีวิตจริงเป็นนักร้องถนัดแต่จับไมค์แต่พอต้องมาสวมนวมเนี่ยก็เลยต้องโชว์ความฟิตซะหน่อยเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้ที่ดีกรีไม่ธรรมดาค่ะเป็นถึงว่าที่พ่อตาในละครอย่างท่านผู้ว่าพี่วิทย์ ภูธฤทธิ์ที่รูปร่างเนี่ยดูจะเป็นต่อกว่าหนุ่มแซ็คเยอะอยู่นะคะ
สบายมากครับผมยังไหวครับเพราะว่าน่าจะไปหนักตอนที่ไปสู้กับท่านผู้ว่านี่แหละครับ
วันนี้เรามีการฟิตในการซ้อมมายังไงบ้าง
โอ้โหตั้งแต่เตะบอลกับครูสลามาขายังไม่หายเจ็บเลยครับผม
รอดเอานี่รอดเนาะ
อันนี้รอดครับยังไหวครับยังไหวครับ
นี่ขนาดว่าเจ็บเจ้าตัวก็ขอฮึดสู้เพื่อไม่ให้การถ่ายทำต้องสะดุดพอได้ขึ้นเวทีถ่ายทำจริงทั้งแซกและพี่วิทย์ก็แลกกันหมัดต่อหมัดประเคนท่าใส่กันไม่ยั้งลืมเรื่องของความเหนื่อยไปเลยค่ะ
เหนื่อยเหมือนกันนะเหนื่อยเหมือนกันนะ
แต่ว่ามีไม้เด็ดกว่านี้อีกใช่ไหมครับ
มี โอบมันค่ะ
ผมบอกแล้วว่ายังมีเด็ดๆทอรออยู่ อันนั้นแค่น้ำจิ้มแรกๆอันนี้ของจริง
เหนื่อย acting หรือว่าเหนื่อยจริง
ตอนแรกๆยังแบบยังเหนื่อยปลอมๆนะเพราะว่าตีกับคนแรกๆอ่ะเราเป็นฝ่ายตีไง แต่นี่เราเป็นฝ่ายโดนตีฮะ ไม่ตายก็คางเหลืองงานไม่ตายก็คางเหลืองงาน
แต่ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็ได้ยาใจชูกำลังอย่างดีนั่นก็คือสาวข้าวทิพย์ธิดาดินคู่จินคอยเป็นห่วงเป็นใยแบบเนี้ย
โอ้ยสมีเนี่ยจะต้องเหนื่อยมากเลยสู้ๆครับ วันนี้เอาเต็มที่ครับครับผม
ค่ะเขาก็เต็มที่นะคะซ้อมเมื่อไหร่ก็เหงื่อโชกมาเลยแล้วก็ตอนซ้อมคือเต็มที่มากๆก็จะฟิตปึงปังนุ่นนั่นแต่พอขึ้นชกจริงๆก็เริ่มหมดแรง <laughs> แต่ก็ทำออกมาดีค่ะทำออกมาดี
ใครจะเป็นฝ่ายชนะระหว่างมุมแดงแซ็ค ชุมแพและมุมน้ำเงินพี่วิทย์ต้องลุ้นและให้กำลังใจแล้วนะคะว่าจะผ่านบททดสอบด่านนี้แล้วได้เป็นลูกเขยของท่านผู้ว่าสมใจหรือเปล่าในละครบอดี้การ์ดหมอลำคืนนี้ 1 ทุ่มตรงค่ะ
พ่อหัวหน้าตีผมเบาตีผมเบาเบื้องช่วงเราก็อยากเนี่ยผมเป็นลูกเขยแน่นอน
มือนี่บักดุสิตต้องตาย